เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับผม Iron คอร์ส ตอนนี้เราก็อยู่ในเคมีสอนฟรีบทที่ 7 ตอนที่2นะครับเรื่องแก๊สและสมบัติของแก๊สนะครับตอนนี้ก็คงจะเป็นตอนจบของบทที่ 7 แล้วนะโอเคเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย เริ่มมานะครับผมพี่ก็จะพูดถึงเรื่องของกฎของอะโวกาโดนะครับผมอะโวกาโดเนี่ยเขาได้ทำการทดลองเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างแก๊สกับจำนวนโมลนะครับเป็นปริมาตรแก๊สกับจำนวนโมลนะครับผมซึ่งตามหนังสือเนี่ยน้องก็จะได้ทดลองนะครับในการใส่มวลของแก๊สชนิดหนึ่งนะครับผมเข้าไปในลูกโป่งในจำนวนมวลที่แตกต่างกันนะครับผมทีนี้เนี่ยนะ การที่น้องมีมวลที่แตกต่างกันน้องก็จะพบว่าการที่น้องใส่มวลเข้าไปน้อยเนี่ยนะใส่มวลแก๊สเข้าไปน้อยน้องจะพบว่าลูกโป่งเนี่ยมันใบไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่แต่ยิ่งมวลเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับผมลูกโป่งเนี่ยก็จะยิ่งเป็นไงครับขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทีนี้เรื่องของมวลเนี่ยนะมันสัมพันธ์กับเรื่องของโมลใช่ไหมครับตามสูตร n เล็กเท่ากับ G ส่วน mw ยิ่ง G เยอะ n ก็เยอะดังนั้นนะครับการที่เราใส่มวลเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันมีโมลเยอะๆเหมือนกันและทีนี้เนี่ยน้องก็จะเห็นนะครับผมว่าการที่มีโมลเยอะ มันเป็นยังไงครับลูกโป่งมันก็ยิ่งจะมีขนาดใหญ่ปริมาตรมันก็ยิ่งจะมากสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ว่าจำนวนโมลกับปริมาตรมันจะแปรผันตรงกันเลยสรุปเป็นสูตรได้นะครับเป็น V1 ส่วน N1 เท่ากับ V2 ส่วน N2 นะครับผมเราจะเรียกสูตรนี้ว่ากฎของอะโวกาโดนะครับ เรามาดูโจทย์ตัวอย่างนะครับผมก็เขาบอกว่าเมื่อบรรจุแก๊สฮีเลียม2โมลในลูกโป่งจะทำให้ลูกโป่งมีปริมาตร50ลิตรนะครับผมตอนนี้เรารู้แล้วว่าN1 เนี่ยเป็น2โมลนะครับส่วน V1 เป็น50ลิตร แล้วเขาก็ถามต่อไปนะครับว่าถ้าบรรจุแก๊สฮีเลียมลงไปในลูกโป่งเรื่อยๆจนมีปริมาตร150ลิตรอันนี้ก็เป็น V2 นะครับโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและความดันลูกโป่งจะมีแก๊สฮีเลียมบรรจุอยู่กี่โมลอันนี้เขาก็ถาม N2 สุดท้ายนะครับผมก็ง่ายๆเลยแทนค่าเข้าไปในสูตรครับคำนวณออกมา N2 จะได้อยู่ที่6โมลนะครับผมอันนี้ก็เข้าใจง่ายๆนะไม่ดูไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวถ้างั้นเราไปขึ้นเรื่องต่อไปกันนะครับผม ต่อมานะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องกฎรวมแก๊สนะครับกฎรวมแก๊สคืออะไรมันเป็นการที่เราจะเอาความสัมพันธ์จากการทดลองของบอยของชาวของเกลูแซกเนี่ยมารวมกันเป็นสูตรเดียวนะครับเราจะเรียกสูตรนี้ว่ากฎรวมแก๊สนะครับผมซึ่งเราก็จะมีสูตรนะครับก็คือ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 นะสูตรเนี่ยถ้าน้องไปเรียนที่โรงเรียนนะครับพี่บอกเลยว่าน้องจะได้ใช้บ่อยมากนะครับผมบ่อยจะไม่รู้จะพูดว่าบ่อยยังไงละนี่ขนาดเป็นเนื้อหาม.5 แต่ว่าขึ้นม.6 ไปน้องก็ได้ใช้อยู่ดีนะครับในฟิสิกส์นะงั้นเรามาลองดูโจทย์คร่าวๆนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหน ในโจทย์ข้อนี้นะครับผมอันนี้เขาจะวาดพื้นฐานเรานิดหน่อยนะก็คือเขาบอกว่าลูกโป่งครับบรรจุแก๊สฮีเลียมปริมาตร 30 ลิตรที่ความดัน 1.5 บรรยากาศณอุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียสมีปริมาตรลูกโป่งนี้จะเป็นเท่าใดที่ STP อันนี้นี่เปิดมาปุ๊บโอ้โหบางคนอาจจะงงเลยนะครับว่าพี่ครับโอเคแหละเขาให้ P1 V1 T1 มาแต่คือเขาไม่ให้P2 กับ T2 มาเลยเราจะรู้ได้ยังไงคำตอบก็คือมันอยู่ตรงที่คำว่า STP นี่แหละนะครับผมเพราะว่าที่ STP มันย่อมาจากคำว่า Standard Temperature and Pressure ใช่ไหม Standard Temperature หน้า STP นะครับก็คือ 0 องศานะครับผม0องศาเซลเซียสนะซึ่ง0องศาเซลเซียสเนี่ยเท่ากับ273เคลวินนะครับดังนั้นเนี่ยตอน T2 นะครับเขาเลยแทนค่าเป็น273เคลวินตรงนั้นไงน้องเห็นไหมส่วน P2 เนี่ยไอตัว P2 นะครับเขาแทนด้วย1 ATM เพราะว่าความดันที่ STP เนี่ยจะเท่ากับ1 ATM นะครับสุดท้ายเนี่ยคำนวณไปคำนวณมาน้องก็จะได้แล้วนะครับผมว่าปริมาตรนะครับหรือก็คือ V2 เนี่ยจะเป็น39 ลิตรนั่นเองนะ โอเคตอนนี้เราก็จบเรื่องกฎรวมแก๊สแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกฎอีกกฎหนึ่งนะครับซึ่งจะมีสูตรให้จำอีกแล้วนะ กฎต่อมานะครับผมมีชื่อว่ากฎแก๊สในอุดมคตินะครับเขาเขียนอธิบายว่าแก๊สที่มีสมบัติเป็นไปตามกฎรวมแก๊สและกฎของอะโวคาโดสามารถพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรความดันอุณหภูมิในหน่วยเคลวินและจำนวนโมลของแก๊สได้ดังนี้นะครับเขียนเป็นสูตรก็คือ PV เท่ากับ nRT เอาล่ะคือถ้าอ่านแต่ละตัวเนี่ยน้องก็คงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า P คือความดัน V ปริมาตร N จำนวนโมล T อุณหภูมิส่วน R เนี่ยนะอันนี้อาจจะเป็นตัวใหม่นะครับ ซึ่งก็บอกเลยนะครับผมว่า R มันคือค่าคงที่นะครับแล้วค่า R เนี่ยนะน้องก็ต้องระวังด้วยนะครับคือ R เนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ 0.0821 นะครับตอนที่ P ใช้หน่วย ATM แต่ถ้า P ใช้หน่วยพาสคาลครับ R จะมีค่าอยู่ที่ 8.314 อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ โอเคซึ่งเราจะเรียกสูตรนี้นะครับผมว่ากฎแก๊สในอุดมคตินะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการคำนวณโดยใช้กฎของแก๊สในอุดมคติกันบ้างนะ มาครับจากตัวอย่างที่ 12 นะครับเขาบอกว่าถังแก๊สมีเทนปริมาตร 3.2 คูณ 10 ยกกำลัง 5 ลิตรบรรจุแก๊สความดัน 150 บรรยากาศไอ้คำว่า 150 บรรยากาศเนี่ยบางคนเห็นทีแรกอาจจะงงครับ1บรรยากาศเท่ากับ1 ATM นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย150 บรรยากาศเท่ากับ 150 ATM เหมือนกันนะครับส่วนอุณหภูมิ 45 องศาเซลเซียสนะครับผมในถังนี้จะมีแก๊สมีเทนอยู่กี่กิโลกรัมอันนี้เขาถามมวลนะครับผมแต่ว่าตามสูตรของเรามันไม่มีมวลใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถหามวลได้จากความสัมพันธ์ของมวลกับโมลนะครับเพราะว่าในสูตรเนี่ยมันมีโมลอยู่นะครับเราก็เอาโมลเนี่ยนะที่ได้ไปคำนวณว่ามันจะเป็นกี่กรัมได้นะครับทีแรกก็เข้าสูตรเลยครับ PV เท่ากับ nRT นะครับหาค่า n ก็คือหาจำนวนโมลก่อนนะครับสุดท้ายได้ n ออกมาที่ 1.84 คูณ 10 ยกกำลัง 6 โมลนะครับผมจากนั้นเอาไปหามวลก็ใช้สูตร N เลขเท่ากับ G ส่วน MW ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้นี่คือในตัวอย่างเนี่ยเขาเขียนค่อนข้างจะงงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยใช้สูตรเป็นแบบ factor เป็นหน่วยนะครับแต่เวลาเราหามาได้เนี่ยถ้าเราใช้สูตร N เท่ากับ G ส่วน AW หาออกมาได้มันจะเป็นหน่วยกรัมนะครับน้องก็ต้องไปเปลี่ยนให้มันเป็นหน่วยกิโลกรัมด้วยนะครับผมซึ่งคำตอบสุดท้ายนะครับเราก็จะได้ว่าในถังนี้มีแก๊สมีเทนอยู่ 2.95 คูณ 10 ยกกำลัง 4 กิโลกรัมนั่นเองนะครับโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของกฎแก๊สในอุดมคตินะเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปนะครับหัวข้อต่อมานะครับผมจะเป็นเรื่องของความดันส่วนย่อยของแก๊สนะครับเริ่มจากจอห์นดอลตันครับจอห์นดอลตันนี่ใครจำได้ไหมครับว่าเขาคือใครเขาคือคนแรกเลยนะครับที่เสนอทฤษฎีเกี่ยวกับอะตอมในวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะครับว่าอะตอมต้องมีรูปร่างกลมมนอย่างนั้นซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็รู้นะครับว่าทฤษฎีของเขามันผิดแต่ว่ายังไงก็ตามครับจอห์นดอลตันคนนี้เขาไม่ได้มีผลงานนั้นแค่ผลงานเดียวนะครับเขายังมีอีกหลายผลงานเลยอย่างเช่นตรงนี้เลยนะครับจอห์นดอลตันได้ทำการศึกษาความสัมพันธ์เกี่ยวกับความดันของแก๊สแต่ละชนิดในแก๊สผสมนะครับผมโดยเขาเนี่ยได้ทำการทดลองเติมไอน้ำเข้าไปในอากาศแห้งในภาชนะที่ปิดที่มีปริมาตรคงที่เขาพบว่าความดันภายในของภาชนะเท่ากับผลรวมความดันอากาศและความดันของไอน้ำที่เติมเข้าไปนะครับเขาจึงสรุปได้ว่าความดันของแก๊สผสมที่ไม่ทำปฏิกิริยากันอันนี้สำคัญนะครับความดันของแก๊สผสมที่ไม่ทำปฏิกิริยากันหมายความว่าถ้าสมมติว่าน้องใส่แก๊ส2แก๊สเนี่ยเข้าไปในภาชนะเดียวกันแล้วมันไม่ทำปฏิกิริยากันนะครับผลรวมของความดันนะครับผมจะสามารถหาได้จากการที่เราเอาความดันของแก๊สแต่ละชนิดมาบวกกันนะครับเราจะเรียกตรงนี้ว่ากฎความดันย่อยของดอลตันนะครับผมน้องดูจากรูปด้านล่างนะครับน้องจะเห็นว่าทีแรกเนี่ยมันมีภาชนะอยู่2ภาชนะนะครับก็คือภาชนะที่ใส่แก๊ส A กับภาชนะที่ใส่แก๊ส B ใช่ไหมภาชนะที่ใส่แก๊ส A เนี่ยมีความดันอยู่ 0.5 atm ในขณะที่ภาชนะที่ใส่แก๊ส B มีความดันอยู่ที่ 1 atm ทีนี้นะครับผมมารูปด้านขวาเนี่ยน้องจะเห็นว่าแก๊ส A นะครับมันเข้าไปอยู่ในภาชนะของแก๊ส B ทีนี้น้องจะเห็นนะครับว่าแก๊ส A กับแก๊ส B มันไม่ได้ทำปฏิกิริยากันนะครับผมแล้วเราก็จะได้ว่าความดันรวมนะครับจะหาได้จากความดันของแก๊ส A บวกกับความดันของแก๊ส B ก็จาก 0.5 atm บวกกับ 1 atm ก็เป็น 1.5 atm นั่นเองนะครับ ทีนี้มันก็จะมีสูตรให้น้องจำเพิ่มอีก2สูตรนะครับผมสูตรแรกเนี่ยก็คือสูตรด้านบนนะครับก็คือ P รวมหรือก็คือความดันรวมจะเท่ากับความดันของแก๊สที่1บวกความดันของแก๊สที่2บวกความดันของแก๊สที่3บวกไปเรื่อยๆนะครับจนครบแก๊สที่มันอยู่ในภาชนะนั้นนะครับผมแล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งก็คือความดันรวมเท่ากับจำนวนโมลรวมคูณกับ R คูณกับ T แล้วก็หารด้วยปริมาตรของภาชนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่น้องจะต้องจำไว้นะครับผมคือบทนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าน้องเริ่มเรียนตอนแรกๆน้องก็จะแบบท้อๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีสูตรให้จำเยอะมากแต่เชื่อพี่เถอะครับน้องเรียนไปเรียนไปนะเดี๋ยวมันก็มีสูตรให้จำอีกนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมใจไว้เถอะนะครับอันนี้เพิ่งบทแรกของม.5 นะครับผมเพราะฉะนั้นกำลังใจต้องมาหน่อยนะกำลังใจต้องมาหน่อย โอเคตอนนี้เมื่อได้กำลังใจแล้วเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นเรื่องต่อไปนะครับผม หัวข้อต่อมานะครับเป็นเรื่องของทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับเขาก็อธิบายในหนังสือนะครับว่าจากที่นักเรียนได้ศึกษาและทราบความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรความดันอุณหภูมิแล้วก็จำนวนโมลของแก๊สมาแล้วนะครับความสัมพันธ์เหล่านี้เนี่ยสามารถอธิบายได้โดยใช้ทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับซึ่งกล่าวไว้ดังนี้แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปขึ้นทั้ง4ข้อนะครับว่าทฤษฎีจลน์ของแก๊สมันมีอะไรบ้างเนี่ยก็ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับก็คือว่าก่อนหน้าเนี่ยเราได้ทำการทดลองต่างๆใช่ไหมครับน้องจะเห็นว่ามันมีการทดลองต่างๆซึ่งเหล่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้ทำการศึกษาแล้วก็สรุปมาสร้างให้เราเป็นสูตรแล้วใช่ไหมครับเช่นการทดลองของบอยของชาวของเกลุแซกหรือว่าของอะโวกาโดนะแต่ว่าเรายังไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ทำไมการที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นมันถึงทำให้แก๊สแม่งมีความดันสูงแล้วจนระเบิดออกมาจากขวดแบบนี้ตอนนั้นเรายังไม่รู้นะครับแต่ทฤษฎีจลน์ของแก๊สเนี่ยจะมาอธิบายเรื่องนี้นะครับว่าการทดลองต่างๆทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับผมซึ่งทฤษฎีจลน์ของแก๊สมันมีอยู่4ข้อนะครับกล่าวไว้ดังนี้นะ1นะครับผมแก๊สเนี่ยประกอบด้วยอนุภาคขนาดเล็กจำนวนมากโดยปริมาตรของอนุภาคเหล่านั้นมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับปริมาตรของภาชนะที่บรรจุถ้าให้พูดง่ายๆนะครับก็คือว่าอนุภาคของแก๊สอนุภาคมันอนุภาคแบบ อนุภาคมันนะครับมันมีขนาดเล็กแบบเล็กมากนะครับผมนั่นแหละนะ2นะครับอนุภาคของแก๊สอยู่ห่างกันมากและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยมากจนถือได้ว่าไม่มีแรงกระทำต่อกันทำไมข้อ2เขาถึงพูดไว้แบบนี้ก็คือว่าปกติเนี่ยอนุภาคต่างๆมันจะมีแรงโน้มถ่วงกันใช่ไหมครับมันจะมีแรงโน้มถ่วงดึงดูดใส่กันตามทฤษฎีของไอแซคนิวตันใช่ไหมครับทฤษฎีแรงโน้มถ่วงแต่ว่าในเรื่องของทฤษฎีจลน์ของแก๊สในอุดมคติเนี่ยเราจะถือว่าอนุภาคของแก๊สเนี่ยมันอยู่ห่างกันมากเลยนะครับผมแถมมันก็ขนาดเล็กมากจนเราจะแทบบอกว่ามันแทบไม่มีแรงยึดเหนี่ยวกระทำต่อกันอะไรเลยนะครับผม3นะครับแก๊สแต่ละอนุภาคเนี่ยเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงในทิศทางที่ไม่แน่นอนด้วยอัตราเร็วคงที่ที่แตกต่างกันจึงมีพลังงานจลน์ไม่เท่ากันเมื่อเกิดการชนกันจะมีการถ่ายเทพลังงานให้แก่กันและกันโดยไม่มีการสูญเสียพลังงานจลน์รวมทำให้พลังงานจลน์เฉลี่ยมีค่าคงที่ถ้าให้สรุปข้อที่3ง่ายๆก็คือว่าอนุภาคของแก๊สแต่ละอนุภาคเนี่ยมันมีในภาชนะเนี่ยนะครับมันมีอนุภาคของแก๊สหลายอนุภาคใช่ไหมซึ่งแต่ละอนุภาคเนี่ยมันจะทำการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงไปมั่วไปหมดเลยนะครับแบบชนไปชนมาชนไปชนมาอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้นะครับผมอนุภาคแต่ละอนุภาคเนี่ยเขาบอกว่าพลังงานจลน์มันไม่เท่ากันนะครับแต่ว่า เมื่ออนุภาคของแก๊สมันมีการชนกันเนี่ยนะครับผมมันจะมีการถ่ายเทพลังงานโดยมันไม่มีการสูญเสียพลังงานจลน์รวมนะครับดังนั้นพลังงานจลน์เฉลี่ยเลยมีค่าคงที่นะครับผมส่วนข้อ4นะครับเขาบอกว่าพลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเท่านั้นโดยไม่ขึ้นกับชนิดของแก๊สที่อุณหภูมิเดียวกัน แก๊สทุกชนิดจะมีพลังงานจลน์เฉลี่ยเท่ากันเมื่อเพิ่มอุณหภูมิจะทำให้อนุภาคของแก๊สเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นจึงทำให้พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สเพิ่มขึ้น ถ้าให้สรุปง่ายๆก็คือพลังงานจลน์ของแก๊สจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเท่านั้นโดยไม่สนใจชนิดของแก๊สไม่ว่าแก๊สจะเป็นชนิดไหนถ้าอุณหภูมิเดียวกันมันก็มีพลังงานจลน์เท่ากันประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทฤษฎีจลน์ของแก๊สทั้ง4ข้อเนี่ยมันอธิบายการทดลองก่อนหน้านี้ของเรานักวิทยาศาสตร์คนต่างๆได้ยังไงนะครับ เริ่มจากการทดลองของนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าบอยนะครับที่ได้ผลสรุปว่าปริมาตรนั้นจะแปรผกผันกับความดันนะครับผมเขาบอกว่าอนุภาคแก๊สเนี่ยมันมีขนาดเล็กมากแล้วก็มีระยะห่างระหว่างอนุภาคมากนะครับทีนี้เมื่อเราทำการลดปริมาตรภาชนะลงเนี่ยจากภาพนะครับน้องจะเห็นจากภาพซ้ายไปภาพขวาใช่ไหมเช่นการกดกั้นกระบอกฉีดยานะครับผมมันจะทำให้ระยะห่างระหว่างอนุภาคแก๊สกับผนังภาชนะลดลงความถี่ที่อนุภาคแก๊สจะชนกับผนังภาชนะก็เพิ่มขึ้นทำให้ความดันของแก๊สเนี่ยเพิ่มขึ้นในทางตรงกันข้ามการเพิ่มปริมาตรของภาชนะจะทำให้ความดันของแก๊สลดลงสามารถอธิบายได้ในทำนองเดียวกันนะครับน้องก็ดูจากภาพด้านซ้ายครับภาพด้านซ้ายเนี่ยน้องจะเห็นว่าโอเคแหละแก๊สมันก็เคลื่อนที่ของมันไปนะครับแบบไม่แน่นอนแบบทิศทางไม่แน่นอนอย่างที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับแล้วทีนี้นะครับผมเมื่อเราทำการลดภาชนะลงนะครับผมทำให้พื้นที่ที่แก๊สมันสามารถอยู่ได้เนี่ยลดลงมันจะทำให้แก๊สเนี่ยนะครับมีความถี่ในการชนกับผนังเนี่ยมากยิ่งขึ้น ทีนี้เมื่อมันชนกันถี่มากยิ่งขึ้นนะครับผมมันก็มีแรงที่จะมาดันกันอยู่ภายในเยอะนะครับผมทำให้ความดันของมันเนี่ยเยอะนั่นเองนะถ้าสมมติว่าน้องยังนึกไม่ออกเนี่ยน้องให้น้องลองคิดถึงเล้าไก่นะครับกับไก่ที่อยู่ด้านในนะสมมุติว่าน้องมีเล้าไก่ขนาดใหญ่เลยนะครับทีนี้น้องก็ใส่ไก่เข้าอยู่ข้างในแล้วไก่มันก็เดินไปเดินมาใช่ไหมครับโอเค แล้วพอทีนี้นะครับผมเมื่อน้องเนี่ยทำการลดขนาดของเล้าไก่ของน้องลงนะครับไก่เนี่ยมันก็จะมีการเดินกันแออัดมากยิ่งขึ้นใช่ไหมมันก็เหมือนกับทฤษฎีจลน์ของแก๊สข้อนี้แหละนะครับที่อธิบายกฎของบอยก็คือยิ่งปริมาตรหรือพื้นที่มันน้อยเนี่ยนะ อนุภาคของแก๊สที่อยู่ภายในมันก็จะแออัดกันมากยิ่งขึ้นมันก็ชนกับผนังมากยิ่งขึ้นนะครับผมทำให้มันเกิดความดันสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูกฎของเกลุแซกแล้วก็กฎของชาวนะครับผมเขาอธิบายว่าเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนี่ยนะอนุภาคของแก๊สจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นและมีพลังงานจลน์เฉลี่ยเพิ่มขึ้นเหมือนกับกฎในพลังงานจลน์ของแก๊สทฤษฎีจลน์ของแก๊สอะที่เราพูดกันไปเมื่อกี้เป็นกฎข้อที่4นะครับว่าอุณหภูมินั้นจะทำให้พลังงานจลน์ของอนุภาคแก๊สนั้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับการที่อนุภาคแก๊สมีพลังงานจลน์เพิ่มขึ้นมันก็ทำให้มันเนี่ยนะมีการเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยความถี่ที่อนุภาคแก๊สจะชนกับผนังมันจึงมีมากขึ้นทำให้ความดันของแก๊สเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับและความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับอุณหภูมิก็เป็นการอธิบายกฎของเกลุแซกนั่นเองแต่ทีนี้เขาบอกไปว่าถ้าหากว่าผนังของเราเนี่ยนะมันมีความยืดหยุ่นครับ ภาชนะเนี่ยของเรามันไม่ได้มีปริมาตรคงที่แต่สามารถยืดหยุ่นได้นะครับผมความดันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะจะมีการทำให้ปริมาตรของภาชนะเพิ่มขึ้นเพื่อให้ความดันของแก๊สเท่ากับความดันเริ่มต้นนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของปริมาตรแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยมันก็เอาไปอธิบายกฎของชาลได้นะครับที่ว่าทำไมเมื่อเพิ่มอุณหภูมิแล้วทำไมปริมาตรถึงเพิ่มขึ้น ต่อมาเรามาดูกฎของอะโวกาโดนะครับว่าปริมาตรเนี่ยมันสามารถแปรผันตรงกับจำนวนโมลได้ยังไงโดยใช้ทฤษฎีจลน์ของแก๊สอธิบายนะครับเขาอธิบายไปว่าเมื่อจำนวนอนุภาคแก๊สในภาชนะเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับความถี่ที่อนุภาคของแก๊สจะชนกับผนังภาชนะจะเพิ่มขึ้นส่งผลให้ความดันของแก๊สนะครับเพิ่มขึ้นก็เปรียบเทียบง่ายๆเรื่องไก่กับเล้าไก่อีกแล้วนะครับสมมุติว่าน้องมีเล้าไก่นะครับขนาดประมาณหนึ่งนะแล้วก็มีไก่อยู่ด้านในนะครับทีนี้น้องก็เพิ่มไก่เข้าไปอีกนะครับผมมันก็จะทำให้เล้าไก่เป็นไงครับแออัดกันมากขึ้นก็มีโอกาสที่จะชนกับผนังมากขึ้นนะครับสำหรับตัวไก่เนี่ยนะ ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าส่งผลให้ความดันของแก๊สเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่ามันมีการชนกันระหว่างอนุภาคของแก๊สกับผนังเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับทีนี้เขาบอกไปว่าถ้าหากว่าผนังของเรานะครับมีความยืดหยุ่นมันไม่ได้มีปริมาตรคงที่นะครับผมความดันที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้ปริมาตรของภาชนะเพิ่มขึ้นนะครับและเมื่อภาชนะเพิ่มขึ้นนะครับปริมาตรของภาชนะเพิ่มขึ้นเนี่ยนั่นก็แสดงว่าจำนวนโมลกับปริมาตรมันแปรผันตรงกันนั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อเราเพิ่มจำนวนโมลเข้าไปนะปริมาตรของภาชนะเพิ่มขึ้นไงนะครับผมนี่ก็เป็นการอธิบายกฎของอะโวกาโดโดยใช้ทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับ หัวข้อต่อมานะครับผมจะเป็นหัวข้อสุดท้ายของเรื่องแก๊สและสมบัติของแก๊สแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องที่มีชื่อว่าการแพร่ของแก๊สนะครับผมก็คือมันมีการทดลองนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าแก๊สที่มวลโมเลกุลต่างกันเนี่ยนะมันจะมีอัตราเร็วการแพร่นะครับที่แตกต่างกัน พิจารณาจากสูตรของพลังงานจลน์ครับพลังงานจลน์เนี่ยเวลาที่เราเขียนตัวแปรเราจะเขียนเป็น E แล้วก็ห้อย K ไว้นะครับพี่จะขอเรียกว่า EK ก็แล้วกันนะซึ่งสูตรนี้เนี่ยน้องจะได้เรียนตั้งแต่ฟิสิกส์ม.4 แล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครจำไม่ได้พี่ก็เอาสูตรมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็คือสูตรมันเขียนว่า EK เท่ากับ1/2 mv ยกกำลัง2ใช่ไหมครับทีนี้น้องต้องพิจารณาสูตรนี้ครับกับทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับที่บอกว่าพลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สแต่ละชนิดเนี่ยมันต้องเท่ากันเราจึงจะได้ว่านะครับแก๊สที่มวลเยอะเนี่ยมันจะมีอัตราเร็วช้าถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าน้องลองคิดดูนะครับถ้า EK ของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมวลโมเลกุลเท่าไหร่มันจะต้องมี EK เท่ากันเนี่ยนะครับแล้วน้องลองพิจารณาดูนะครับผมถ้าสมมติว่า M อ่ะในสูตร EK เท่ากับ1/2 mv ยกกำลัง2ถ้า M มันมีค่ามาก V มันก็จะต้องมีค่าน้อยลงใช่ไหมครับผมในขณะที่ถ้าสมมติว่า M มันมีค่าน้อยเนี่ย V มันก็ต้องมีค่ามากเพื่อที่จะทำให้ EK เนี่ยมันมีค่าเท่ากันมันจะได้มีค่าเท่าเดิมนะครับอันนี้เป็นหลักการทางคณิตศาสตร์ง่ายๆนะซึ่งสุดท้ายเนี่ยเราก็จะได้ว่านะครับมวลนะครับมันแปรผกผันกับความเร็วยกกำลังสองนั่นเองทีนี้จากความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีการทดลองต่อไปนะครับ มันมีการทดลองนะครับของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าเกรแฮมนะครับผมที่เขาเนี่ยจะให้อุณหภูมิกับความดันคงที่นะครับแล้วเขาก็ได้สูตรนะครับเป็นกฎการแพร่ของเกรแฮมดังนี้นะครับผมโดยสูตรเนี่ยนะมันจะเป็นการเปรียบเทียบอัตราการแพร่ของแก๊ส2ชนิดนะครับย้ำนะครับผมว่ามันเป็นการเปรียบเทียบอัตราการแพร่ของแก๊ส2ชนิดที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันนะครับซึ่งมันจะสามารถใช้ได้2สูตรนะครับสูตรแรกเนี่ยคือ R1 ส่วน R2 เท่ากับ root ของ M2 ส่วน M1 น้องจะเห็นนะครับผมว่ามันจะแปรผกผันกันครับ R1 อยู่ด้านบน M1 จะเป็นตัวส่วนนะครับ R2 เป็นตัวส่วน M2 จะเป็นตัวเศษแบบนี้นะครับผมมันจะสลับกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตามที่เราคำนวณไปเมื่อกี้นะครับในสูตร EK เท่ากับ1ส่วน2 MV กำลัง2ที่สุดท้ายมันได้ M เนี่ยแปรผันตรงกับ1ส่วน V ยกกำลัง2หรือก็คือ M เนี่ยนะมันแปรผกผันกับ V ยกกำลัง2นั่นแหละนะครับผมแล้วมันก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือ R1 ส่วน R2 เท่ากับ square root ของ D2 ส่วน D1 D ตรงนี้ก็คือความหนาแน่นของแก๊สนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะสรุปได้นะครับผมว่าอัตราการแพร่ของแก๊สนะครับมันจะแปรผกผันกับมวลต่อมวลหรือก็คือมวลโมเลกุลของแก๊สนั้นแล้วก็แปรผกผันกับความหนาแน่นของแก๊สนั้นด้วยหมายความว่าถ้าแก๊สไหนนะครับมีมวลโมเลกุลเยอะนะก็แสดงว่ามันจะแพร่ช้าแต่ถ้าแก๊สไหนมันมีมวลโมเลกุลน้อยมันก็จะแพร่เร็วนะครับให้น้องคิดสภาพเหมือนรถถังกับรถมอเตอร์ไซค์ครับรถถังมันเป็นยังไงครับมันเคลื่อนที่ช้าใช่ไหมเพราะว่ามวลมันเยอะในขณะที่รถจักรยานยนต์มันเคลื่อนที่เร็วเพราะว่ามวลมันน้อยนะครับผมส่วนความหนาแน่นของแก๊สนะครับก็แปรผกผันกับอัตราการแพร่เหมือนกันให้น้องคิดสภาพถึงตอนที่น้องอยู่ในรถไฟฟ้านะครับผมแล้วแบบมันอัดแน่นกับผู้คนเยอะๆเราคิดสภาพว่ามันอัดแน่นกับผู้คนเยอะๆความเร็วของน้องที่จะออกจากรถไฟฟ้าสายนั้นมันก็จะเป็นไงครับมันก็จะยากใช่ไหมเพราะคนมันแออัดกว่าจะแทรกเบียดตัวออกมาออกจากรถไฟฟ้าได้มันยากใช่ไหมครับแต่ในกรณีกลับกันครับถ้ารถไฟฟ้าสมมติว่าโอ้วันนั้นมีคนน้อยมากเลยน้องก็ออกมาง่ายใช่ไหมครับผมมันก็ ใช้อธิบายแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับทีนี้เราลองไปดูวิธีการคำนวณสักข้อ2ข้อนะครับให้พอหอมปากหอมคอแล้วก็จบบทนี้กันนะครับผม ลองดูจากตัวอย่างที่19ก็แล้วกันนะครับเขาบอกว่าถ้าแก๊ส A มีความหนาแน่นเป็น2เท่าของแก๊ส B จงคำนวณอัตราส่วนของการแพร่ของแก๊ส A ต่อแก๊ส B ที่สภาวะเดียวกัน แสดงว่าเขาต้องการให้เอา RA นะครับหารด้วย RB เพราะว่ามันบอกว่าแก๊ส A ต่อแก๊ส B นะครับผมดังนั้น RA ต้องอยู่ด้านบนส่วน RB ต้องอยู่ด้านล่างนะครับทีนี้เขาก็เขียนเป็นสูตรใช่ไหมครับสูตรที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ก็คือ R1 ส่วน R2 เท่ากับ square root ของ D2 ส่วน D1 แต่ว่าเขาไม่ได้บอกมานะครับผมว่า D2 กับ D1 มีค่าเท่าไหร่แต่เขาบอกมาว่า D1 ซึ่งมันจะต้องเป็น DA เนี่ยนะมันมีความหนาแน่นเป็น2เท่าของ DB หรือก็คือ D2 นะครับดังนั้นเขาก็เลยเขียนนะครับในบรรทัดต่อมานะครับว่า ความหนาแน่นของแก๊ส A เป็น2เท่าของแก๊ส B นั่นคือ DA เท่ากับ 2DB นะครับผมก็คือว่า dB เนี่ยนะหรือว่าความหนาแน่นของแก๊ส B เนี่ยต้องคูณ 2 เข้าไปนะครับถึงจะเท่ากับความหนาแน่นของแก๊ส A ทีนี้เขาก็แค่เอาไปแทนค่าในสูตรเลยครับ RA ส่วน RB เท่ากับ square root ของ dB ส่วน dA แต่ว่า dA มันเท่ากับ 2dB ไงเขาก็เลยเอา 2dB ไปแทนตรง dA ซึ่งเป็นตัวส่วนนะครับที่อยู่ใน root สุดท้ายออกมานะครับผมได้ RA ส่วน RB นะครับเท่ากับ 0.7 นะครับผมดังนั้นอัตราส่วนของการแพร่ของแก๊ส A ต่อแก๊ส B ที่สภาวะเดียวกันจะเท่ากับ 0.7 นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับบทนี้เราก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวนอกนั้นมันก็มีโจทย์เล็กๆน้อยๆให้น้องไปลองทำนะครับแต่พี่เชื่อนะครับผมว่าถ้าน้องเข้าใจแก่นมันแล้วเนี่ยนะยังไงน้องก็ทำโจทย์ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่พี่ทำคลิปสอนมันเนี่ยคือแค่อยากจะให้น้องเข้าใจแก่นของมันจริงๆนะครับไม่ใช่แบบว่าไปทำแล้วไม่รู้อะไรเลยส่วนถ้าน้องอยากรู้ลึกขึ้นนะครับผมพี่เชื่อว่าคนที่มาดูคลิปพี่เนี่ยต้องเป็นคนที่ตั้งใจอยู่แล้วนะครับยังไงน้องก็ต้องการรู้ลึกอยู่แล้วแต่ว่าพี่ไม่มีเวลาสอนขนาดนั้นนะครับผม ก็ ตอนเนี้ยพี่ก็คงจะ ทำคลิปก่อนจะขึ้นมหาลัยเนี่ยครบทั้ง14บทไม่ได้นะครับก็ตอนนี้ทำได้แค่ครึ่งเดียวนะครับก็คือถึงบทที่7นะ โอเคแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าหาเวลาว่างมาได้ก็จะมาทำต่อก็แล้วกันนะครับ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย